ตอนนี้ลุงหนวดกำลังอยู่ที่ไร่นะครับ อยู่ที่ไร่ บรรยากาศตอนบ่ายๆหลังฝนตก มาให้ชมกัน จะพามาตัดเอาดอกไม้ครับ ดอกไม้ไปบ้านกัน พรุ่งนี้เช้าก็กลับบ้านแล้ว อยู่ในสวนตรงนี้สวนกุหลาบของเรา ตอนนี้ไม่ใช่สวนกุหลาบแล้วกลายเป็นสวนดอกไม้พืชผักนานาพันธุ์ตอนนี้ หน้าหนาวก็เริ่มจะเข้ามาแล้ว อันไหนที่ทนหนาวมาได้ก็เขาก็ตายไป หน้าร้อนก็ว่ากันใหม่ ไปลุงจะตัดพามาตัดเอาดอกเนรีนครับดอกเนรีนเนี่ยสีม่วงนี่โอ้ยลิ้นก็ไม่ไพภาษาอังกฤษนี่ลุงลิ้นพันหมดแล้วเนรีนครับเนรีนจะบานชื่นของเราเริ่มจะร่วงโรยโรยราไปแล้วนี่อากาศเริ่มเย็นขึ้นมาทุกทีทุกทีครับตอนนี้สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวหลังจากเก็บมาแป๊บหนึ่งทีได้เยอะเลยไปมีอีกครับมีอีกไปหาดูเรื่อยๆกัน สักพักจะพาไปหาเก็บเอาเห็ดต่อครับเห็ดตอนนี้ดอกสีขาวขาวสะพรั่งเต็มไร่หมดเลยเห็ดป่า เห็ดคล้ายๆเห็ดเขาขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละที่เคยลุงพาเก็บคราวที่แล้ว ตอนนี้หาเลือกเอาแต่ดอกเล็กๆเล็กๆจุ่มๆมันหวานๆทำกินกันเนาะเดี๋ยวสักพักกับแต่ตอนนี้เก็บดอกไม้ก่อนเนาะตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้กำลังบานเต็มที่เลยตอนนี้ ที่ไร่นะออกดอกดี ที่บ้านนี้ไม่ค่อยดีเลย เพราะที่นี่แดดออกเต็มที่ครับตอนนี้ แดดเต็มที่ หน้าหนาวเข้ามาเขาดอกก็ไม่หมด ดอกก็หมดแล้ว แป๊บเดียว สีขาวครับ มีดอกหนึ่งสีขาว จะพาไปชมกัน สีขาวสีเหลืองนี่หายาก ยาก ยากมากๆเลย หาไม่ค่อยมีอ่ะ เกิดยากด้วย ถ้าโชคดีนะ เขาจะออกดอกให้ ที่หน่อของดอกเดฟิโดนะ ดอกเดฟิโด ดอกดารารัตน์ สีเหลืองๆอ่ะ มันกำลังโผล่ขึ้นมาหน่อของเขา จนกว่าเดือนนู้นไง เดือนตุลาครับ ตุลา ก็จะมีดอก ดอกให้ออกมา ตุลา ตอนนี้ก็กำลังเข้าหน้าหนาวเอง กันยาตุลา มันจะมีดอก ดารารัตน์ เดฟิโด โอ้ย ลุงเหยียบไปแล้วนะ เหยียบแบไปแล้ว ที่อื่นไม่มีก็อย่างนี้แหละ ไปตรงนี้อีก ไม่นานครับ อีกไม่นานก็จะได้มาอยู่ถาวรแล้ว ตอนนี้ก็ไปๆมาๆก่อน นั่นแหละ ปีหน้า ต้นปีหน้านะ ต้นปีหน้าคงจะคิดว่าจะมาอยู่กัน จริงๆ โอ้ย นั่นดอกเล็กไปหน่อย เดี๋ยวไปเอาที่หนึ่ง นี่ไงครับ สีขาว สีขาว มีดอกเดียวเนี่ย ดอกเดียว ดอกสีขาวนี่ไง นะ ปล่อยไว้ก่อนนะ มาตัดดีกว่า เพราะเขามีดอกเดียว ปล่อยไว้ หาชมยากครับดอกนี้ สีขาวๆ ไม่ค่อยมี ไป ทีนี้เรามาตัดเอาดอกสีม่วงกันครับ ดอกสีม่วง ส่วนที่สอง สีม่วง นี่ไง สีม่วง สมรวมกับดอกสีชมพูเมื่อตะกี้นี่คงสวยดีครับ สีคงตัดกันดี ไปถึงบ้านไหม โอ้ดิ เอาให้เยอะๆเลย แป๊บเดียว เยอะแยะเลย เอาอีก ไม่นานเขาตายครับ ไม่นาน ไม่นาน ไม่ถึงประมาณเดือน เดือนกว่าๆ เขาก็ตายแล้ว เพราะว่าหน้าหนาวเข้ามาครับ รับเอาความเย็นไม่ไหว ต้องรีบตัด ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกที แต่ลุงจะลองเอาสีชมพูมาใส่กันดูนะ เป็นยังไง เห็นไหม อลังการงานสร้างไหม <laughs> ทุกคน สวยงามมากนะ ดูดิ โอ้โห ดูดิ สวยงาม ดีกว่าไปซื้อเขานะ ตัดของเราเองในสวนของเราเอง ตัดสวยๆ ของเราสดๆ จากสวนเลยเนาะ กำลังสวยเลย ไป ทีนี้ลุงพาไปหาเอาเห็ดครับ หาเก็บเห็ดกัน เก็บเห็ดต่อเนาะ ว่าเป็นยังไง ไป ตามมาครับผม ตามมา ไป คุณ เรามาถึงป่าเห็ดแล้ว ถึงป่าเห็ดแล้ว ที่เห็ดเลย เอาดอกก็รอเลย เดี๋ยวลุงจะหาเก็บเอาแต่ดอกเล็กๆ นะ ดอกใหญ่ไม่เอา ดอกใหญ่มากก็มันฉุนครับ กลิ่นเห็ดฉุนฉุน จะเอาแต่ดอกอ่อนๆ เห็นไปต้มหั่นบางๆ ต้มทิ้งไว้ ใหญ่มากดอกนี้ ใหญ่จริงๆ เป็นรอยนกหรือรอยอะไร รอยนกหรือรอยอะไรมันเอาเขาออกไป ลุงข้างบ้านนะ แกมาเก็บ มาเอาไปเหมือนกัน แต่แกเอาไปตั้งแต่ดอกมัน ขามันแกไม่เอา เฮ้ย เห็นขาวๆนะใช่หมดเลยนะ ตัวโน้นก็ใช่ ก็ใช่ เจอฝนตกหนัก ละ2-3 วันติดต่อกันนะครับ สีเขา
One's over here.
เย่ดาโซ่มาได้เยอะเยอะ เพื่อนไป ถ่ายรูปแล้วนะ จะดอกเงี้ยอย่างเงี้ย จิ๊บ น่ารักน่ารักอย่างนี้ พอละ จะไปหั่นบางๆต้มไม้ต้มน้ำทิ้งไว้ ดอกมันใหญ่จริงๆฮะ ดอกใหญ่ แข็งๆใหญ่ๆ ตะกร้าของเรา เดี๋ยวเข้าไปในบ้านค่อยล้างๆดีแล้วก็หั่นเอาดินออกทีดี ดอกใหญ่ใหญ่อ้วนๆใหญ่ใหญ่ จูมอร่อยดีครับถ้า มันบานมันไม่อร่อย กลิ่นของเขากลิ่นแรงไปหน่อยเนี่ย เสียงนกกระทูดำนกกระตั้วดำบินผ่านไป กระตั้วดำ กระทูดำบินไปไหน ต้มยำก็อร่อยนะ ฝูงนกกระตั้วครับ นกกระตั้วสีดำ กำลังบินไปแล้ว นกกระตั้วดำ ไป เก็บแป๊บเดียวตะกี้นี่ได้เยอะเลยทีนี้ นี่ พอละ นี่ เพกเรา ดอกเบ้อเริ่มเลย ไม่เอา เอาไว้นะ ตอนนี้เราก็พอแล้ว เยอะแยะแล้ว ไปล้างครับ ล้าง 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 ล้างให้ดี หั่นบางๆ ต้มทิ้งไว้ ทำต้มยำ ทำอะไรก็ได้ ทำยำก็ได้ หวานครับ หวาน เนื้อเหมือนเนื้อไก่เลย หวานๆ แข็งๆ หน่อย เหมือนเนื้อไก่ เดี๋ยวจะต้มดีก่อนนะ เพราะกลิ่นเขาจะแรงออกมาหน่อย กลิ่นเป็นกลิ่นเห็ดแรงจริงๆ แบบที่ไร่ครับ ไร่ของลุง นี่บริเวณไร่ของลุงเอง บริเวณนี้ เนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ครับ ได้ทั้งดอกไม้ ได้ทั้งเห็ดครับ <laughs> พรุ่งนี้เช้าไปบ้าน โอเคครับผม ลุงขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ ไป หวังว่าคงชอบกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม